เมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้การต้อนรับและร่วมแสดงความยินดีกับนักเจ็ตสกีตัวแทนประเทศไทย ที่นำโดย จิราพร กาญจนพิทักษ์ รองเลขาธิการสมาคมสหพันธ์เจ็ตสกีเอเชียในฐานะตัวแทนสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยตัวแทนทัพนักกีฬาที่ไปสร้างชื่อเสียงความสำเร็จในสนามแรกของศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์เอเชียรายการ สยามวอเตอร์คราฟ WGP1 Waterjet Asian Championship 2024 ที่นิชิกิโนะฮามะปาร์ค เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอันประกอบไปด้วย สุภทัศน์ ฟูตระกูล ธนวิทย์ โมลี ธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ อินทัศน์หลงนิยม ธนธรรมกุลกำธร พิรัชชาธรดำรงมหาสวัสดิ์ กสิดิษฐ์ธีรประทีป ณัฐกรภูภักดี เพชรชมพูชุมชาติ และภูบดินทร์สุขประเสริฐ ซึ่งทั้งหมดได้เข้าพบท่านรัฐมนตรีกีฬาพร้อมทั้งรายงานผลการแข่งขันให้ได้รับทราบโดยละเอียด
นะครับถ้าเราโดดเด่นกีฬา มากเท่าไหร่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้คนเขารู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับโดยใช้กีฬาเป็นสื่อในการ สร้างให้คนรู้จัก ให้เขานิยมโดยเฉพาะชื่นชม นะครับเพราะ เราไปแข่งขันแล้วเราเป็นผู้ชนะใช่ไหมครับเป็นผู้ชนะ นะครับก็ถือโอกาสขอบคุณพวกเรา นะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณในนามรัฐบาลไทยขอบคุณในนามพี่น้องคนไทย กับพวกเราด้วยนะครับที่อาสาสมัครไปแข่งขันก็ได้ใช้ทุนของเราเองใช่ไหมครับแต่ชื่อเสียงที่ยศที่ท่านได้รับนั้น แผงกระจรกระจายไปทั่วประเทศนะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติของเรานะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณ
นอกจากนี้รัฐมนตรีกีฬาเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชเป็นตัวแทนมอบเงินรางวัลจากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยให้แก่นักกีฬาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งหมด 6 รุ่น รุ่นละ 20,000 บาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจดังนี้ สุภทัศน์ ฟูตระกูล แชมป์รุ่น Pro-Am Runabout 1,100 Open ธรวิทย์โมรี แชมป์รุ่น Expert Ski กลางปี ธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ แชมป์รุ่น Veterans Runabout Limited อินทัศน์หลงนิยม แชมป์รุ่น Junior 13-15 Ski Four Stroke Right และธนธรรมกุลกำธรที่คว้าแชมป์ 2 รุ่นคือ รุ่น Junior 8-13 ปี One Lap Slalom Ski 1,100 Stroke กับรุ่น Junior One Lap Slalom 8-13 ปี Spark Standard